เป็นด่านที่สอง ขาขึ้นกรุงเทพ ด่านที่สองขาขึ้นกรุงเทพ รถติดไปยันโอ้ เป็นการเรียกจับรถ ก็ไม่มีอะไรครับ เหมือนเดิม ความเร็ว พบกันคลิปที่สอง นะผมทุ่มเทไหม พาเดินไปดู ความขยัน อันนี้เป็นที่ ตั้งกลวยเนี่ยเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเขาจะเอากลวยเข้ามาตั้งตรงนี้ เพื่อวันรุ่งขึ้นจะได้ไม่ต้องเสียเวลาขนมานะ เขาจะเอากลวยมาวางตรงนี้ ดูรถติดนู่น เหมือนเดิมเห็นไหมโทรศัพท์มือถือ ในมือเขาก็จะมีโทรศัพท์มือถือ ในมือเขาก็มีโทรศัพท์มือถือเพื่ออะไรรู้ไหมครับ เพราะมันมีคนซุ่มยิงอยู่ข้างหน้านู้นคนซุ่มยิงข้างหน้า มันน่าจะเป็นนโยบายใหม่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็คือใช้โทรศัพท์มือถือของตัวเอง ในการจับความเร็วนะครับก็คือตั้งเป็นกลุ่มไลน์ขึ้นมานะ ให้คนไปยิงความเร็วอยู่ข้างหน้านู้นนะครับ แล้วก็ส่งภาพเข้ามาในไลน์ เข้ามาในมือถือของเนี่ย เขาจะดูมือถือคนละอันคนละอันเห็นไหมเขาจะดูมือถือเห็นไหม เขาจะดูมือถือเฮ้ยมาหรือยังวะรถที่ ส่งลูกเข้ามาแจ้งเข้ามามาหรือยังวะ เห็นไหมเห็นรถติดไหม อะ มองเห็นรถติดไหม นี่ขนาดมีกล้องยิงนะแทนที่จะเรียกเฉพาะคันที่โดนยิงไม่อะโบกทุกคัน ที่โบกนี่เพราะอะไรไหมครับ ดูภาษีพรบ ที่โบกเนี่ยดูภาษีพรบเขา เนี่ย ที่ชะลอนี่คือชะลอดูภาษีพรบเขา แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือดูความเร็วที่ส่งรูปเข้ามาในมือถือเนี่ย นะ อันนู้นคู่ขนานนู่นคู่ขนานก็เอาเหมือนกัน นะ คู่ขนานก็เอาเหมือนกัน ที่โบกโบกนี่ดูภาษีพรบนะเนี่ยที่ดูโบกโบกเนี่ยดูภาษีพรบนะเนี่ย นู่นรถติด ถนนสายเอเชีย อันนี้จังหวัดชัยนาท นี่แม่มาแล้ว มีหน้าที่ดูมือถือ เพราะคนซุ่มยิงอยู่ด้านหน้านู้นนะครับคนซุ่มยิงอยู่ด้านหน้านู้นจะส่งรูปเข้ามา จะส่งรูปเข้ามาดูมือถือ ที่รถติดนี่เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเขาชะลอทุกคันเขาจะดูภาษีพรบเนี่ยเขาจะดูภาษีว่าต่อภาษีหรือยังนะ ส่วนไอ้รถเช่าทั้งหลายที่พวกมึงไม่ต่อภาษีแล้วพวกมึงมาใช้เนี่ยพวกมึงจับกันเองบ้างนะไม่ใช่มายืนจับแต่ประชาชนมายืนเรียกประชาชนตรวจพรบภาษีประชาชน เวลาที่พวกผมเจอจอดอยู่ในโรงพักจอดอยู่ในด่านตรวจทำไมไม่พากันจับบ้างเฮ้อ งงไหม นู่น ติดไปยันนู่น เอาไม่ดูมือถือกันแล้วทีนี้ <laughs> เมื่อกี้ก้มหน้าก้มตาพากันดูมือถือใหญ่เลย ไม่ดูมือถือแล้วตอนนี้ ดูหน่อยเผื่อเพื่อนส่งมาเดี๋ยวจับไม่ถูกคันอีก อุตส่าห์ไปซุ่มยิงกัน มีคนซุ่มยิงอยู่ก็ด้านหน้านู้นนะครับเขาก็จะส่งรูปเขาจะส่งรูปเข้ามาในมือถือนะครับนี่ก็จะยืนดูมือถือนะครับว่าเฮ้ยเพื่อนส่งรูปคันไหนมาวะก็จะยืนโบก ส่วนที่ยืนอยู่เนี่ยก็คือ ดูภาษีพรบนะครับเนี่ยดูภาษีพรบเขา อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ผลพลอยได้ในการตั้งด่านนะครับก็คือจริงๆแล้วตั้งด่านจับความเร็วนั่นแหละแต่พอตั้งด่านปุ๊บ ถ้ามันไม่มีรถจับความเร็วเขาก็จะเอา ภาษีพรบแทนนะครับเขาก็จะดูเรียกดูภาษีพรบแทน นะนู่นรถติดไปยันนู่นเห็นไหม นู่นใต้สะพานลอยนู่น ถนนสามเลนวิ่งดีๆพากันมายืนดักจับเขา มายืนดูภาษีพรบ เมื่อกี้รถจอดไม่มีที่จอดอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย ตรงเนี้ยไม่มีที่จอดรถจอดเต็มเลยไม่มีที่จอด ตอนนี้หายแล้วเริ่มระบายรถแล้ว <laughs> ประเทศไทย สังคมอุดมด่าน ไปที่ไหนก็เจอแต่ด่านนะครับ แต่ประชาชนได้อะไรจากด่านนะผมไม่รู้เหมือนกันนะประชาชนได้อะไรจากด่าน นะผมนำเสนอให้ นะ เดี๋ยวโบกเดี๋ยวไม่โบกเดี๋ยวให้หยุดเดี๋ยวไม่ให้หยุด ไอ้คนขับก็งงนะทีเนี้ย อันนี้ผมให้ดู ผมไม่ได้กีดขวางนะผมยืนอยู่บนแท่น barrier นะผมไม่ได้กีดขวางเขานะเดี๋ยวจะหาว่าผมไปกีดขวางเขาอีกไม่ใช่นะ เฮ้ยผมยืนอยู่บนแท่ง barrier นะเนี่ย นะ ผมไม่ได้ลงไปถนนนะ ให้กำลังใจอย่างใกล้ชิด เป็นไงตอนนี้โล่งเลยไม่มีเรียกเลยตอนนี้ เมื่อกี้ไม่มีที่จอดเนี่ยตรงนั้นน่ะไม่มีที่จะจอดอ่ะคิดดูดิ พอผมมาโล่งเลย โล่งไหม เมื่อกี้ไม่มีที่จอดนู่นเดินเข้าไปในป้อมนู่นมีการเดินเข้าไปในป้อมเลยนะผมยังไม่ได้เดินเข้าไปดูในป้อมนะ แต่ทีมงานนั่งอยู่หน้าป้อมแล้วนะครับทีมงานนั่งอยู่หน้าป้อมแล้วไม่ต้องห่วง จัดให้ชุดใหญ่นะครับ ให้กำลังใจให้กำลังใจ ให้กำลังใจให้กำลังใจ อันนี้มีแผ่นป้ายเสียภาษีแต่ไม่ติด นี่นะ มีแผ่นป้ายเสียภาษีแต่ไม่ติดพอดีเจ้าหน้าที่เรียกตรวจเอามาให้แสดงเอามาให้แสดงได้ ก็โอเคผ่านแต่ถ้าเกิดไม่มีผมอยู่ผมไม่รู้นะ เมื่อกี้ไม่มีเขาต่อมาแล้วแต่เขาไม่ได้ติดหน้ากระจกนะครับแต่พอดีเจ้าหน้าที่เรียกดูเขาเอามาแสดงให้ได้เอามาแสดงต่อหน้าเจ้าพนักงานได้เจ้าพนักงานก็ปล่อยไป แต่ถ้าไม่มีผมอยู่ผมไม่รู้นะผมไม่รู้นะแต่นี่หน้ากล้องเขาปฏิบัติแบบนี้นะครับหน้ากล้อง เขาปฏิบัติแบบนี้ นู่นรถติดไปนู่น ใครจะลำบาก ประชาชนจะลำบากประชาชนจะเดือดร้อนในการสัญจรยังไงไม่สนใจครับ สนใจเฉพาะมาตั้งด่านแล้วจะเรียกจับประชาชนนะ ประชาชนเดือดร้อนในการสัญจร ถนนตรงๆ3 เลนให้วิ่งสะดวกสะดวก พากันเอาป้ายเอากลวยมายืนจับความเร็วมาตรวจภาษีพรบเขา นะแต่เวลารถพวกตัวเองที่พวกผมลงแต่ละด่านแต่ละด่าน ป้ายภาษีหมดอายุป้ายภาษีไม่ต่อ แต่ไม่พากันจับตัวเอง ขยันดีไหมประเทศไทยมันน่าแปลกไหม โอ้ยตายตายทีหลังทำถนน2 เลนพอนะครับเลนนึงเอาไว้ให้ตั้งด่านอีกเลนนึงไว้รถวิ่ง ไม่ต้องไปสร้างให้มันหลายเลนเพราะยังไงทุกวันนี้สังคมมันก็อุดมด่านอยู่แล้วนะครับไปที่ไหน สร้างถนน4 เลน 5 เลนก็ปิดเอากลวยเอาป้ายมาตั้งปิดถนนเหมือนเดิม นะไม่รู้จะสร้างมาทำไม4 เลน 5 เลน สร้างมาตำรวจก็เอากลวยเอาป้ายมาดักปิดเลนทำให้รถติดเหมือนเดิมนะนู่น นู่นยาวไปยันนู่น นะ ปิดหน้าปิดตาเอ้ย นี่มันต้องอย่างผมนี่เห็นไหมอย่างผมนี่ แดดทำผมอะไรไม่ได้ <laughs> ผมที่เปิดหน้าเปิดตานะเปิดเผยด้วยเห็นไหม แต่ไม่เหมือนเจ้าหน้าที่เขาปฏิบัติหน้าที่นี่มัน เห็นไหม เขาต้องปิดหน้าปิดตาเห็นไหม ใส่แว่นตาดำด้วยนะไม่ธรรมดานะ ใส่ไอ้โม่งไม่เท่าไหร่ยังต้องใส่แว่นตาดำด้วยนะเห็นไหม เนี่ย นู่นเหมือนกันใส่ไอ้โม่งไม่เท่าไหร่ อ๋อนู่นไม่ใส่แว่นตานู่นไม่ใส่แว่นตานู่นได้อยู่ใส่ไอ้โม่งอย่างเดียว แต่นี่ทั้งไอ้โม่งทั้งแว่นตาดำเลยนะ แน่มันต้องโปร่งใสตรวจสอบได้เหมือนผมเนี่ยเห็นไหมโปร่งใสตรวจสอบได้เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้แหละเนี่ยแจ็คแซ่ล้อเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้ โอ้มีแต่ไอ้โม่งเลยนู่น โอ้มีแต่โม่งเลยเห็นไหม มีแต่ไอ้โม่งบางคนก็ใส่แว่นตาดำด้วยไอ้โม่งด้วยโอ้โห นู่นมีแต่ไอ้โม่งเลยข้างหน้านู่น นะ นู่นไอ้โม่งนี่ก็ไอ้โม่งแว่นตาดำอีกต่างหาก น่าสงสารเนาะ น่าสงสารตำรวจชั้นผู้น้อยนะครับที่ต้องทำตามคำสั่งผู้บังคับบัญชา ผู้บังคับบัญชาสั่งให้มาตั้งด่าน ก็ต้องมาตั้ง แดดจะร้อนยังไงก็ช่างนะครับ ฝุ่นจะเยอะยังไงก็ช่างนะครับ บางคนนี่เชื่อไหมยืนตากแดดเหงื่อออกจนเกลือขึ้นน่ะนี่เหงื่อออกจนเกลือขึ้นน่ะเชื่อไหม ผมเห็นตำรวจหลายคนที่มายืนกลางถนนกลางแดดแบบนี้นะครับ เหงื่อออกเสื้อผ้าเกลือขึ้นเลยนะ เพื่ออะไรครับเพื่อทำตามคำสั่งนาย และอีกอย่างหนึ่งคือเพื่อมา จับความเร็ว มาตั้งด่าน ประเทศไทย เขาน่าจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นประเทศเดียวในโลก ที่ไปที่ไหนก็เจอด่านนะครับ จริงๆนะ ประเทศไทยนี่น่าจะเป็นประเทศเดียวที่ไปที่ไหนก็เจอด่าน ใช่ไหมเมื่อกี้ขี่มาจาก พรหมบุรีนะครับ ขี่มาจากพรหมบุรี อันนี้มาเจอ ชัยนาท เนี่ยชัยนาท ป้อมเนี่ยทุกคนรู้จักดี อันนี้เขาเรียกโรงพักย่อยเนี่ยผมเคยเข้าไปคุยกับผู้กองแล้วครั้งหนึ่ง โรงพักย่อย ผมคุยกับผู้กองผู้กองบอกว่าเอาไว้ รับแจ้งความเอาไว้ที่ให้ประชาชนที่ไม่สะดวกเดินทางไปโรงพัก มาแจ้งความที่โรงพักย่อยได้นะครับ แต่ประเด็นคือถ้าได้เรียกจับแล้วประชาชนจะต้องเดินเข้าไปในป้อม ประชาชนจะต้องเดินเข้าไปในป้อมนั้นไม่รู้เดินเข้าไปทำไมนะ อันนี้เป็นการอำนวยการจราจร เนี่ยอำนวยการจราจรนะ อำนวยการจราจรให้ติดเยอะขึ้นสวัสดีครับ ครับผม เป็นการอำนวยการจราจรให้รถติดเยอะขึ้น ให้ประชาชนเดินทางลำบากมากขึ้นนะครับ การตั้งด่านเนี่ยผมบอกเลยเนี่ยนะ อย่ามาบอกว่าเป็นการป้องกันอุบัติเหตุลดอุบัติเหตุอย่าใช้คำพูดนั้น นี่ยืนเล็งภาษีพรบนะเนี่ย ยืนเล็งภาษีพรบนะเนี่ย ปกติแล้วจะยืนเล็งโทรศัพท์ โอ้เขาก็ถ่ายรูปมาเยอะอยู่นะแต่มันทำไมไม่ดูกัน นะถ่ายรูปมาเยอะอยู่นะในมือถือไหนไหมนะรูปเต็มเลย ไปนู่นเรามีทีมงานอยู่ข้างหน้าด้วยไม่ต้องห่วง <coughs> เอาง่ายๆคือ รถทุกคันที่วิ่งผ่านเนี่ยนะครับจะต้องถูกตรวจภาษีพรบทุกคันเนี่ยรถเนี่ยจะต้องถูกตรวจภาษีพรบทุกคันนะครับ มันเป็นหน้าที่ของตำรวจจราจรประเทศไทยไปแล้ว มันเป็นหน้าที่ของตำรวจจราจรประเทศไทยไปแล้วนะครับ ซึ่งภาษีพรบเนี่ยถ้า เอาตามกฎหมายนะครับการปรับเป็นพินัยเนี่ยนะครับจะต้องส่งไปให้ นายทะเบียนเป็นคนปรับ นะ <coughs> นู่นทีมงานเราอยู่นู่นนะครับ อันนี้ผมมานำเสนอหน้าด่านดีกว่า นำเสนอ ส่วน เราในฐานะผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ เราในฐานะผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ การต่อภาษีพรบเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของพวกเราอยู่แล้วนะครับ เราอย่าไปเลียนแบบเจ้าหน้าที่นะครับ เพราะเราไม่ได้มีสิทธิ์เหมือนเจ้าหน้าที่นะครับ ที่พวกผมลงนำเสนอแต่ละครั้งแต่ละครั้งที่ เจ้าหน้าที่เอารถเช่าไปใช้แล้วไม่ติดแผ่นป้ายแสดงการเสียภาษี หรือว่าแผ่นป้ายแสดงการเสียภาษีหมดอายุแต่พากันขี่ไปปฏิบัติหน้าที่ เราไม่มีสิทธิ์นะครับเราไม่มีสิทธิ์ไปอ้างได้นะครับเพราะเราไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเป็นประชาชนเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ชำระภาษีหรือว่าภาษีหมดอายุหรือไม่ติดแผ่นป้ายภาษีเนี่ยเราจะโดน จับปรับทันทีนะครับแต่ถ้ารถหลวงรถเช่าที่เขาบอกว่ารถเช่ารถเช่านั่นแหละรถเช่าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เราเจอกันเยอะๆนั่นแหละนะครับเขาจะบอกว่าเป็นรถเช่า ต้องไป จับคนเช่า เอาแล้วใครขี่มา ใช่ไหมนี่ก็เหมือนกันนี่ก็ประชาชนขี่มาแล้วคุณจับใครอ่ะก็จับประชาชนเพราะฉะนั้นกฎหมายมันต้องเท่าเทียมนะครับถ้าคุณบอกว่ารถเช่าแล้วไม่ชำระภาษีหรือไม่ติดแผ่นป้ายแสดงการเสียภาษีคุณก็ต้องโดนจับเหมือนกัน ใช่ไหม แล้วมาบอกให้ประชาชนเอ้ยไปนู่นไปแจ้งความไปที่โรงพักเอ้า กฎหมายมันคนละฉบับเหรอ ฮะ กฎหมายบอกว่ารถเช่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ต้องชำระภาษีก็ได้ไม่ต้องติดแผ่นป้ายการเสียภาษีก็ได้เหรอ มันบอกอย่างนั้นไหม แต่เวลาพวกเดียวกันไม่พากันจับ แต่พากันมากวดขันแต่เฉพาะประชาชน ดีไหม นี่แหละครับมันเป็นความเหลื่อมล้ำของกฎหมาย ประชาชน ต้องก้มหน้านะครับต้องก้มหน้ายอมรับ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นประชาชนก็ตามนะครับแต่เราไม่มีอำนาจเหมือนเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่เขามีอำนาจนะครับเขาจะจับพวกเดียวกันก็ได้หรือจะไม่จับก็ได้ใช่ไหม เพราะอะไรนะฮะ เพราะกฎหมายเขาให้เจ้าหน้าที่จราจรเจ้าพนักงานจราจรใช้ดุลพินิจได้ แต่ดุลพินิจนี้จะเกิดขึ้นเฉพาะพวกเดียวกัน กับประชาชนนี่หาดุลพินิจยากมาก นู่นรถติดตั้งแต่สะพานนู่นเห็นไหมสะพานนู่นเห็นสะพานนู่นไหม ตอนนี้ไม่มีแล้วไม่ดูกล้องยิงความเร็วแล้วสงสัยวอบอกคนที่ดักความเร็วแล้วเฮ้ยมึงไม่ต้องยิงมานะเดี๋ยวจับพรบอย่างเดียวพอ เดี๋ยวยิงความเร็วมาเดี๋ยวดูเดี๋ยวไอ้แจ็คมันรู้ว่าส่งกันในไลน์ เพราะปกติเขาก็ทำกันอย่างนั้นอยู่แล้วเนี่ยในมือเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เขาจะมีไลน์ส่วนตัวกันนะครับ ไอ้คนจับความเร็วอยู่ข้างหน้านู้นก็จะถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาในไลน์ส่งมาในไลน์ส่งมาในไลน์นะ แต่จริงๆแล้วกฎหมาย ขั้นตอนในการจับความเร็วเนี่ยนะครับ มันจะต้องมีกล้องมีกล้องจับความเร็วการที่จะแจ้งข้อกล่าวหาเขานี่จะต้องมีรูปนะครับ มีรูปแล้วก็กล้องที่ใช้เนี่ยจะต้องเป็นกล้องของ ทางราชการจะต้องมีหมายเลขครุภัณฑ์จะต้องได้ขออนุญาตจะต้องมีการคาลิเบตก่อนที่จะเอากล้องนั้นมาบังคับใช้กับประชาชนนะครับแต่อันนี้ผมไม่รู้หรอกว่ากล้องนั้นคืออะไรแต่เขาสามารถส่งไลน์หากันได้โดยใช้โทรศัพท์มือถือส่วนตัวเนี่ย เขาใช้โทรศัพท์มือถือส่งไลน์ส่งรูปหากัน นะไม่รู้ว่าได้รับการ calibrate หรือไม่กล้องไอ้โทรศัพท์มือถือเนี่ยได้รับการ calibrate หรือไม่ ไม่รู้ว่าโทรศัพท์มือถือมีเลขครุภัณฑ์หรือไม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่เขาสามารถใช้ได้อะ งงไหมล่ะ เขาสามารถใช้ได้อะ งงไหม ตอนนี้ก็ โชว์แล้วเดินยืนโชว์แล้วตอนนี้ เริ่มไม่มีผู้กระทำผิดแล้ว เมื่อกี้ไม่มีที่จอด <laughs> ไอ้เว้าเล็กๆกลางถนนนะไม่มีที่จอดเมื่อกี้ 4-5 คันเรียงกันเลยไม่มีที่จอดเว้าเล็กๆเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ตอนนี้เริ่มโล่งโล่งเลยตอนนี้โล่งเลย มานะ พอแล้วเราเก็บข้อมูลได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราดำเนินการต่อนะ เดี๋ยวดำเนินการต่อ รถติดยาวไปยันนู่น โอ้รถติดยาวไปยันนู่นเห็นไหม นู่น หาเป็นกำลังใจให้ละกันยืนตากแดดต่อไป ตามคำสั่ง โอ้ หาทางลงก่อน เนี่ยกลวยนี่พอเสร็จแล้วเขาก็จะวางเขาจะเอามาวางข้างๆเนี่ยกลวยเนี่ย เวลาเสร็จแล้วเขาก็จะหยิบมาวางข้างๆเนี่ย เพื่อสะดวกต่อการ ตั้งครั้งต่อไป ไป ทุ่มเทไหมเนี่ยผมทุ่มเทมากเลย เดินข้ามถนนอ่ะโอ้ ยอดเลย เนี่ยพอผมไปปุ๊บตรงนี้ก็จะเต็มเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ก็จะไม่มีที่จอดเหมือนเดิมเต็มเหมือนเดิมพอผมไปนะ นู่นดูรถติดนู่นยาวอย่างนู่น นะ แต่พอผมไปปุ๊บตรงนี้ก็จะเต็มเหมือนเดิม ไม่มีที่จอดเหมือนเดิมนะครับ เรียบ เอาเป็นว่า มันแตกต่างอ่ะแตกต่างจากที่เป็นตอนนี้นะเนี่ยสภาพตอนนี้เห็นไหมที่พวกผมอยู่ พอพวกผมไปปุ๊บตรงนี้จะไม่มีที่จอดเต็มเลย โอ้ย ห่อนหลายพี่น้องเอ้ย ร้อนร้อนยืนอยู่ข้างถนนนะนี่อยู่ข้างถนนนะ เขาจะหาว่าไปเกะกะอีกนี่อยู่ข้างถนนนะเนี่ย ให้กำลังใจฝั่งตรงข้าม รถติดยาวไปถึงนู่น ไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือ มายืนเรียกจับให้ได้มากที่สุด ยืนเรียกจับให้ได้มากที่สุด เป็นสถานีตำรวจภูธรเมืองชัยนาท สาขาย่อยเสือโฮก สาขาย่อยเสือโฮก โอเค เดี๋ยวเราเดินทางต่อนะครับ ข้างหน้าน่าจะมีอะไรดีๆให้ดูอีกเยอะ แบ่งปันบรรยากาศไปเรื่อยๆ นะ ก็ใครที่ชอบ ก็เข้ามาดูนะครับ ใครที่ไม่ชอบหรือ เกลียดพวกผม นะครับหรือไม่ชอบในสิ่งที่พวกผมนำเสนอก็ไม่ต้องเข้ามาดูนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้อัญเชิญนะ เรามานำเสนอวิธีการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เท่านั้น เราไม่ได้ขัดขวาง ไม่ได้ก่อความเดือดร้อนรำคาญนะครับไม่ได้เข้าไปสอบถามนะ แบ่งปันบรรยากาศโดยให้ภาพมันบรรยายให้ฟังโอเคนะ สวัสดีครับ